สวัสดีชาวราศีมังกร สวัสดีชาวลัคนามังกร สวัสดีทุกท่าน ไม่ว่าจะฟังเพื่อการใดก็แล้วแต่ ในต้นปี 2569 ถ้าคุยเรื่องความโชคดี ท่านยังครองอันดับต้นๆอยู่ บางท่านบอกว่าอาจารย์ขาหนูราศีมังกรหนูยังไม่รวยเลยค่ะ ดิฉันมักพูดเสมอๆว่านี่คือคำทำนายแค่ภาพรวมของดาวจรณปัจจุบันไม่ได้ดูดวงส่วนตัวท่าน จะรวยจริงรวยปลอม ขึ้นอยู่กับพื้นดวงชะตาของท่าน อีกทีหนึ่ง อีกทีหนึ่ง และอีกทีหนึ่ง แล้วการดูดวงส่วนบุคคล มันมีความแยบคาย มันมีความลึกซึ้ง มันจะต้องมองและก็พิจารณาในหลากหลายมุม ดูอะไรแม่นยำที่สุดสำหรับดิฉันคือดูลัคนา โดยจะต้องมีเวลาเกิดของบุคคลนั้นเข้ามาเกี่ยวข้อง ใครที่ไม่รู้เวลาเกิดเลย อย่างน้อยก็รู้แค่กลางวันกับกลางคืน ก็เป็นคุณประโยชน์อย่างมาก ที่เราจะอ่านดาวแล้วส่งความรู้ให้กับท่านที่เป็นเจ้าของดวง ลัคนาราศีมังกร ดาวประจำตัวของท่านอาจจะยังวุ่นวาย ถึงแม้ว่าท่านจะเดินถอยหน้าถอยหลัง แต่ก็ยังอยู่ในเรือนภพที่ดี ที่ส่งเสริมให้ท่านประสบผลสำเร็จเรื่องงาน เรื่องครอบครัว เรื่องของสภาวะการสร้างรายได้บางสิ่งบางอย่าง เหมือนที่บอกว่ามฤตยู เหมือนที่บอกว่าดาวราหู ซึ่งเป็นดาวการเงินการทอง ความสำเร็จของท่านตัวหนึ่ง ซึ่งเกี่ยวกับทรัพย์หรืออริยทรัพย์ คือทรัพย์สินทางปัญญาเข้าบ้านตนเองในรอบ 18 ปีตั้งแต่ 5 พฤษภาคม 2568 จนถึงวันที่ 23 พฤศจิกายน 2569 ใครที่ยังไม่รวย หรือรวยนิดๆ มีโชคนิดๆ ค้าขายได้นิดๆ มันก็อยู่ที่พื้นวาสนาของท่านไงคะ แข่งเรือ แข่งได้ แต่แข่งวาสนามันแข่งไม่ได้เพราะอะไรวาสนาเนี่ย ดวงดาวที่เอามาจากวันเกิดของแต่ละบุคคลนะคะ มันจะระบุตำแหน่งในเรื่องของดาวว่าได้คุณสมบัติอย่างไร แต่ละวันเกิดคือวันอาทิตย์วันจันทร์วันอังคาร คุณสมบัติดวงดาวก็จะแปรผันแตกต่างกันไปด้วย ถึงแม้ว่าจะเป็นชาวราศีมังกรลัคนามังกรเหมือนกันก็ตาม นี่เราแค่เอาแค่ภาพกว้างๆนะคะถ้าเจาะลึกลงไปถึงนวางถึงตรียางอย่างเงี้ยโอ้ยิ่งคนมีหลากหลายประเภทเลย แต่ในเมื่อ ดาวแห่ง การเงินการทอง ดาวแห่งรายได้ของท่าน รายได้ของท่าน ท่านจะเอามาจากไหนมันก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงชะตาส่วนบุคคลอีกที่นึงอีกที่นึง บางคนอาจจะมาจากมรดกบางคนอาจจะถูกหวยบางคนอาจจะเล่นหุ้นได้บางคนอาจจะค้าขายได้บางคนอาจจะลูกเต้าส่งมาบางคนอาจขายทรัพย์ขายสิน นะคะบางคนได้จากงานอย่างนี้เป็นต้นมันมีแหล่งที่มาแตกต่างกันไปในพื้นดวงส่วนแต่ละบุคคลนะคะ หรือในต้นปี 2569 ดาวโชค เนี่ย นะคะ ดาวโชค เข้ามาทับตัวทับตนทับร่างของชาวราศีมังกรลัคนามังกรมันต้องมีดีสิคะ แต่มันจะมีดีเรื่องอะไรล่ะ ดิฉันก็แค่ทำนายภาพรวมไม่ได้เอาดวงของคุณมาทำนาย ถ้าดวงส่วนบุคคลน่ะมันก็จะรู้ที่ไปที่มาได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น แต่ในเมื่อดาวโชคดาวแห่งความดีความงาม ดาวแห่ง ผล ประโยชน์บางสิ่งบางอย่างที่ท่านจะได้รับ ในต้นปี669อ่ะ มันจะต้องมีดีสิ คือบางคนก็รวยไปแล้วล่ะ คนที่ดวงดีมากๆเขารวยไปละเขารวยไปหลัก คือถ้าอยู่ในวงการใหญ่ๆก็อาจจะเป็นหลัก10 ล้าน100 ล้านไปละ ถ้าคนดวงดีๆ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับวันเกิดของแต่ละบุคคลว่า ดาวราหูซึ่งเป็นเรื่องของรายได้การทำมาหากินของท่านเข้าบ้านตนเองในรอบ18 ปีอ่ะคนเกิดวันอาทิตย์ เกิดจากอาจจะเป็นเกิดจากการยศถาบรรดาศักดิ์ตำแหน่งขึ้นหรือว่า เกิดการที่ผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความเอ็นดูเมตตา คนเกิดวันจันทร์เกิดจากความมุมานะ หรือเกิดจากการทำงานบางสิ่งบางอย่างแล้วได้ผล คนเกิดวันอังคาร ด้านดีขายทรัพย์ขายสินขายที่ขายทางขายบ้านขายรถ หรือทรัพย์บางส่วนอาจจะเป็นองค์ความรู้ก็ได้ที่คุณมีความรู้บางสิ่งบางอย่างแล้วคุณเอาไปขาย ทำให้ตัวเองมีมูลค่าเพิ่มมากยิ่งขึ้น คนเกิดวันพุธกลางวัน ถ้าคนเกิดวันพุธกลางวันเล่นหวยเล่นหุ้นเนี่ยโอ้การเงินการทองจะหลั่งมาเทมามากเลย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่าลืมขึ้นอยู่กับพื้นดวงของท่านด้วยนะอันนี้แค่ทำนายภาพรวมกว้างๆคนที่จะรวย ยิ่งถ้าพื้นดวงวาสนาดีๆนะ คนเกิดวันพุธกลางวันนี้เฮงมากกว่าเพื่อนเลย คนเกิดวันพฤหัสบดี วิถีชีวิตตอนนี้รุ่งโรจน์ในระดับที่สูงแล้วล่ะ การหาเงินหาทองหาโชคหาโอกาสหรือการฟื้นตัวจากบางสิ่งบางอย่างคุณก็ทำได้ คนเกิดวันศุกร์มีปัญหาหนักมากกว่าเพื่อน แต่ด้วยดาวอ่ะก็เหมือนที่บอกว่าแต่ละคนมีดาวที่มาแตกต่างกันไปแล้วบุญมากบุญน้อยแตกต่างกันไปบางคนอาจจะต้องไปทำงานแก้ปัญหาแล้วก็ได้โชคได้ลาภได้สิริมงคลได้การเงินการทองที่มากมายก่ายกองหลังเข้ามาก็อาจจะเป็นได้บางคนไปกู้หนี้ยืมสินผ่านแล้วค่ะ ใครที่รอกู้หนี้ยืมสินอยู่สำหรับคนเกิดวันศุกร์นะคะดาวท่านอยู่อีกตั้งปีหนึ่งไม่ต้องห่วงว่าจะไม่เป็นหนี้ คนเกิดวันเสาร์คนเกิดวันเสาร์มีอำนาจวาสนาบางสิ่งบางอย่างเข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลหรือแม้แต่ ส่งเสริมในเรื่องของการเดินทางมีกิจกรรมในการเดินทางมากมายก่ายกองหรือถ้าบอกว่า เป็นเรื่องของ คือตีความง่ายๆอ่ะ คนเกิดวันเสาร์เนี่ยบุญเก่าอะไรที่เคยสร้าง ลองพิจารณาดูว่าครึ่งปีที่ผ่านมาเกิดโชคอะไรแล้วดาวมันยังอยู่อีกปีนึงแต่ถ้าบอกว่าเราไปมีคู่คดีความอยู่เขาก็เป็นรองเราแหละเราจะเป็นต่อ สิ่งที่เราอยากจะได้มันก็จะประสบผลสำเร็จคนเกิดวันพุธราหูตัวคุณเอง นั่นแหละคือจะเป็นบ่อเงินบ่อทองแต่เข้าข่ายว่า ไม่มีเงินไม่มีบริวารถ้าคุณคนเกิดวันพุธกลางคืนนะคะถ้ามีคนรอบตัวเข้ามาใช้มาจ่ายมานู่นมานี่มานั่นหรือคุณต้องจ่ายเงินจ่ายทองมากมายก่ายกองเพื่อคนรอบข้างก็อย่าแปลกใจช่วงนี้ก็จะหนักเลยหรือถ้ามองในแง่บวกคุณอาจจะเอาเงินไปให้ลูกให้หลานให้คนในครอบครัวสร้างเนื้อสร้างตัวก็อาจจะเป็นไปได้เพื่อความเจริญเติบโตของพวกเขาเหล่านั้น แล้วการที่ดาวราหูเข้าตรงเนี้ย มันก็มีกฎเกณฑ์ตัวหนึ่งว่าราหูค้นทรัพย์ก็คืออาจจะมีรายจ่ายมากนั่นแหละสำหรับบางท่านแต่ด้วยคุณสมบัติด้านดีก็คือจะมีรายได้เข้ามาหรือสร้างสรรค์บางสิ่งบางอย่างได้บางคนอาจจะยศถาบรรดาศักดิ์บางคนอาจจะเป็นการเงินบางคนอาจจะเป็นโชคอย่างอื่นไงคะ ส่วนต้นปี69ก็เหมือนที่บอกว่าดาวโชคท่านเข้ามาทับตัวทับตนนะ อาจารย์ค่ะหนูยังไม่มีโชคเลยนี่คือโอกาส ที่สัญญาณโชคเข้ามาแล้ว ความดีความงามเข้ามาแล้วใครที่รอคอยเรื่องของบางสิ่งบางอย่างคุณมีโอกาสจับต้องได้แล้วมีโอกาสประสบผลสำเร็จยิ่งใครที่ดวงดีมากๆนะคุณจะสำเร็จยิ่งใหญ่เลย แล้วพอดาวอังคารเข้าตรงนี้นะความรวยมันจะไปไหนเสีย อาจารย์ค่ะหนูยังไม่มีโชคเลยค่ะหนูยังไม่มีเฮงเลยค่ะหนูยังไม่ประสบผลสำเร็จเลยค่ะ ก็พื้นดวงของท่านคือวาสนาของท่านอาจจะมีน้อยไง แต่ตอนนี้ดาวมันเข้ามาแล้วโอกาสที่ท่านจะเจริญเติบโตและประสบผลสำเร็จเรื่องรายได้เรื่องโชคเรื่องลาภมันมีเปอร์เซ็นต์สูงมาก อาจารย์ให้1,000,000%เลย แต่เข้าใจไหมว่า คนรวยเขามีโอกาสได้มาก อย่างชาวบ้านธรรมดาหาเช้ากินค่ำก็อาจจะได้พิเศษหน่อย หรือถ้าบอกว่ามันมีบุญเก่าเข้ามาเกี่ยวข้องมันอาจจะเกิดจากความไม่ นึกไม่ฝันก็อาจจะเป็นไปได้ หรือท่านบอกว่าอาจารย์มันจะมีทางเข้าได้ยังไงรอดาวให้เดินก่อน ทุกอย่างบนโลกใบนี้คุณรอดาวให้เดินเท่านั้น ดาวท่านจะทำหน้าที่ของท่าน เหมือนที่ดิฉันบอกว่าถ้าถึงคราวซวยไปสะเดาะเคราะห์เถอะร้อยวัดดาวท่านก็ไม่ได้รับรู้ หรือแม้แต่ความดีความงามดาวมันกำลังจะเข้ามาไม่ต้องไปสวดมนต์ไหว้พระไม่ต้องไปขอพรที่ไหน เดี๋ยวดาวท่านจัดให้ ก็รอความโชคดีแล้วกัน ว่าท่านจะโชคมากโชคน้อยโชคเรื่องอะไร มีสิ่งดีๆใดปรากฏสำหรับชาวราศีมังกรลัคนามังกร รอให้ดาวเดินก่อนนะคะ ก็สวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าขอให้ปังทุกคนค่ะ